ที่เราไม่จำเป็นจะต้องทำตัวให้เรานะคะดู perfect ตลอดเวลา หรือว่าจะต้องแต่งตัวปังๆเท่านั้น จะต้องแต่งหน้าเลิศๆเท่านั้นถึงจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ แล้วก็พลังงานดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เพราะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในยุคสมัยนี้ในโลกโซเชียลคือมันมีพลังพิเศษมากๆนะคะ ที่ใครหลายๆคนก็ต่างออกมาบอกนะคะ ว่าเราต้องทำแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ถึงจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแนทรู้สึกว่าบางทีมันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ อย่างคอนเทนต์หนึ่งที่ใครหลายๆคนพูดกันแล้วแนทไม่เห็นด้วยนะคะ ก็คือเราจะต้องแต่งตัว look old money เท่านั้นถึงจะดึงดูดสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ผู้คนดีๆ คนที่เขามีฐานะที่ดีเข้ามาหาเราอะไรเงี้ย ส่วนตัวแนทเข้าใจว่าโอเคมันอาจจะ relate กับสไตล์ของคนนั้นๆนะคะว่าโอเคเขาเอามาปรับใช้แล้วมันเข้ากับตัวของเรา แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันจะดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ หรือสิ่งดีๆ มันไม่ได้เกี่ยวกับการแต่งตัวเว้ยทุกคนแนทคิดว่ามันเกี่ยวกับ your brand, your mindset มากกว่าค่ะ Of course นะคะ การแต่งหน้าแต่งตัวทำให้เรามั่นใจสวยขึ้น สดใสขึ้น แล้วมีออร่าขึ้นทำอะไรก็มั่นใจแน่นอนมันเป็นแบบนั้นค่ะ ให้ทุกคนลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้แต่งหน้าปังๆ ไม่ได้แต่งตัวสวยเลิศหรูสแมนแตนอะไรขนาดนั้น แต่เราไปเจอโอกาสโอกาสหนึ่งอะที่มันเข้ามาหาเราแล้ว แต่เราไม่คว้ามันเพียงเพราะว่าวันนี้เมคอัพเราสวยไม่พอวันนี้เราแต่งตัวเลิศไม่พอนะคะ ง่ายๆก็คืออย่าเอาเรื่องของการแต่งตัวการแต่งหน้ามาลดทอนหรือว่าบั่นทอนจิตใจของเรา หรือโอกาสที่มันเข้ามาในชีวิตของเราเหมือนในยุคโซเชียลอ่ะมันก็เป็นเหมือนกระจกที่ทุกคนพยายามสะท้อนว่าโอเค ฉันคือ the best version แบบนั้นแบบนี้ เธอต้องแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้ เธอถึงจะได้ผู้ชาย เธอถึงจะดึงดูดผู้ชายรวยๆ It's just too much than you think. วันที่เราไม่ได้ประโคมการแต่งตัว วันที่เราไม่ได้แต่งหน้าปังๆอะไรขนาดนั้น เราก็ยังสามารถดึงดูดสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ เรื่องราวดีๆ ได้ค่ะทุกคนถ้า mindset ของเรามันดีมันถึงแล้วเราก็คิดบวกนะคะ เพราะในวันที่เราไม่ได้แต่งตัวไม่ได้แต่งหน้าคุณค่าเรายังอยู่เท่าเดิมค่ะฮัลโหล
ฮัลโหลโอปอล้างแค้นให้ด้วย โอปอสุชาตาใช่ไหมไปจักรวาลเลย โอปอสุชาตาใช่ไหมไปจักรวาลเลย
และคุณค่าของเรานะคะ มันก็ลึกกว่านั้นมากๆ ลึกกว่าการแต่งตัวลึกกว่าการแต่งหน้าทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาจากข้างในนะคะ ไม่ใช่ภายนอก เสน่ห์ของผู้หญิงเรานะคะ มันไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ว่ามันสื่อออกมาจากข้างในนะคะ มันเป็นเหมือนออร่าเหมือนพลังงานนะคะ ที่มันส่งออกมาจากข้างในสู่ข้างนอก แล้วมันกลายเป็นออร่าที่แบบธรรมชาติแบบ pure นะคะ เพราะนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะ ที่แบบเวลาแนทเปิด Q&A อะไรอย่างนี้ใช่ไหม จะมีไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นน้องแนทหรือเปล่าที่แบบเข้ามาถามว่าเราจะต้องแต่งตัวแบบไหนคะถึงจะดึงดูดผู้ชายรวยๆเข้ามา เราจะต้องแต่งหน้าแต่งตัวใส่เสื้อผ้าแบบไหนคะ ถึงจะดึงดูดคนที่จริงใจรักจริงเข้ามา
ฟังให้แม่ดีนะ ถ้าโดนแฟนทิ้งก็ อย่ามาเจ็บใส่ใจ แม่หวังดีนะ ต้องฟังแม่ด้วยต้องเชื่อฟังแม่นะคะ แม่บอกไปแล้ว คุณแม่บอกว่า แฟนทิ้งก็ปล่อยเขาไป แล้วก็ผู้ชายเดี๋ยวก็มาหาเราเอง อย่าไปคิดมาก อย่าไปร้องนะ
ว่าถ้าเราอยากดึงดูดคนแบบไหนประเภทไหนเข้ามาในชีวิต เราต้องเป็นคนประเภทนั้นๆเว้ยทุกคน ถ้า you มีพลังงานที่มันเป็นความแบบ high vibration ที่แบบสูงๆอะค่ะ ก็จะไปเจอเขาที่ระดับนั้นนะคะ เพราะว่า mindset ของ you ถึงพลังงานของ you ถึง แต่ถ้า you เน้นแต่งตัวเน้นแต่งหน้า แต่ว่าทัศนคติของ you ยังอยู่อย่างนี้นะคะ You're not gonna meet them at that level. ถ้าเราเป็นคนแบบไหน เราก็จะดึงดูดคนแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเหมือนพอแนทโตมาเรื่อยๆอะมันยิ่งมีแต่ proof ที่แบบมาบอกแนทเสมอว่าโอเค เมื่อ you ทำตัวแบบนี้ ปฏิบัติตัวแบบนี้ แล้ว you treat ตัวเองแบบนี้ you ก็จะเจออะไรที่มันเป็นแบบนี้ ในวันที่เรา treat ตัวเองดีนะคะ เราก็จะเจอคนที่เขา treat เราดี สิ่งดีๆ ไม่ควรเข้ามาหาเรา เพราะมันคือความ perfect ของเรานะคะ แต่มันมาหาเราเพราะว่าเราจริงใจ เราจริงใจ เราเป็นตัวของตัวเอง นี่แหละคือสิ่งที่ผู้คนจะรับรู้ได้ จะรับ energy ของเราได้ว่าโอเค you จริงใจนะ you เป็นตัวของตัวเอง เพราะถ้าทุกคนอยากมีความสัมพันธ์ที่ดี หรือว่าดึงดูด relationship ที่มันดีๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือใครนะ หน้าที่การงาน whatever นะคะ อันนี้คือพูดในทุกๆอย่างทุก relationship เลย ทุกคนต้องเป็นคนแบบนั้นก่อน ทุกคนถึงจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องทำตัว perfect แต่งหน้าประโคมตัวอะไรขนาดนั้นเพื่อให้คนอื่นมาชอบเราหรือเพื่อดึงดูดสิ่งเหล่านั้นนะคะ เพราะ end up นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเข้ามาหาเรานะคะ มันจะมาจาก mindset ของเราแล้วก็พลังงานจากข้างในจิตใจของเราไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกค่ะ ไม่จำเป็นที่ต้องฝืนทำอะไรเพื่อให้ใครมาชอบเรา ไม่จำเป็นที่ต้องใส่หน้ากากเพื่อให้ใครมาชอบเรา แล้วก็ไม่ต้องทำตัว perfect เพื่อให้ใครมายอมรับเรานะคะเพราะรู้สึกว่าความไม่ perfect นี่แหละที่จะทำให้คนเข้ากันได้ดีนะคะ แล้วก็เรียนรู้กันและกัน พอเราอยู่กับตัวเองได้แบบสบายๆชิลๆอะค่ะ สิ่งดีๆ รวมถึงคนดีๆ มันก็จะเข้ามาในชีวิตของเราด้วยแบบอัตโนมัติเลย อันนี้แนทกล้าพูดได้เลยว่า มันจะเข้ามาแบบ flow flow สบายๆ อยู่กับตัวเองได้อย่างสบายๆ ชิลๆอะคนดีๆ พลังงานดีๆ มันเหมือนจะเข้ามา เพราะว่าเขาชอบเราในสิ่งที่เราเป็นแบบที่เราเป็นเรานะคะบางทีเราก็หลงกับคำว่าดีที่มาจากรูปลักษณ์ภายนอกมากเกินไป จนเราลืมพัฒนาจิตใจ mindset ของเราที่มันเป็นเหมือนแบบอยู่ข้างในของเราอะค่ะ เพราะคุณค่าของเรานะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความ perfect ที่เราจะต้องสร้างมันขึ้นมาค่ะทุกคนแต่จริงๆแล้วมันออกมาจากจิตใจของเรานะคะ อย่ารอให้ชีวิตของเรามัน perfect ก่อนถึงจะมีอะไรดีๆ เพราะสิ่งดีๆ ที่มันเข้ามาบางทีมันก็เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ